สวัสดีครับ นี่คือบ่อตกปลาไอรินนะครับ ถ่ายภาพมุมสูงเนาะนะครับ จะเห็นขนาดของบ่อ จะเห็นบริเวณรอบๆ นะครับ บ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์ค เนื้อที่ขนาด 1 ไร่นะครับ บรรยากาศ ท่านผู้ชมหลายท่าน ท่านที่มาลองหลายท่านก็บอกว่าโอเคเลยเด้นะครับ เปิดมาตั้งแต่หลังปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ได้รับความสนใจจาก <coughs> นักตกปลาทั้งมือสมัครเล่นทั้งมืออาชีพ หลากหลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่นะครับ บางท่านก็มีการเป็นจุดพักผ่อนนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตกปลาไปนำ กินข้าวไปนำ ซุมแซวกันไปนำ หาอาหารการกินมานั่งพักผ่อนว่าซั่นนะครับ นี่นะครับ มีการนำรถนำหยังเข้ามาข้างในนะครับ บ่อปลาของเฮามีปลาใหญ่เด้พี่น้อง นี่ขนาด 5 โล 9 ขีดนะครับ นี่รับรางวัลไป 500 บาทเต็มๆ เลยนะครับ ปลาใหญ่เนาะนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่ได้นะครับ ได้ปลาหลายท่านก็ฝีมือบ่ปานใดก็บ่ได้ก็มีนะครับ แต่อาศัยว่าความม่วนความสนุกสนาน อันนี้เป็นเจ้าของบ่อได้ เสื้อลายเก๊กท่าอยู่นี่ นี่จังเกิลผู้ดูแลบ่อนะครับ หลังจากเปิดมาระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับ ปัญหาจะเป็นจั่งใดนั้น เดี๋ยวสิเว้าปันฟังในคลิปต่อไปนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่อตกปลานะพี่น้องเนาะ ได้ทำการบูรณะใหม่นะครับ ตัดหญ้าตัดคายเป็นตาเบิ่ง แล้วก็พร้อมกับจะนำปัญหาต่างๆ มาบอกให้พี่น้องฟังหลังจากเปิดบ่อตกปลาไปได้เดือน 2 เดือนนะครับ ว่ามันมีอุปสรรคกันแน่ๆ แต่สิคือท่านผู้ชมเพิ่นเว้าปันฟังบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะนะครับ บ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์คพี่น้องครับ เป็นบ่อใหม่นะครับ เปิดใหม่ เพิ่งเปิดเมื่อวันหลังปีใหม่นะครับ เปิดหลังปีใหม่นะครับ แล้วก็หยุดไปอีกพักหนึ่ง เนื่องจากว่าระบบน้ำมีปัญหา ระบบปลามีปัญหาครับ หยุดฟื้นฟูบ่อ แล้วพร้อมกับปรับปรุงใหม่นะครับ แล้วก็มาเปิดอีกได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็มีนักตกปลาหลายท่านเข้ามาใช้บริการทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นนะครับ เข้ามาใช้บริการที่บ่อตกปลาแห่งนี้นะครับ เป็นบ่อน้องใหม่ บรรยากาศให้นะครับ โอเคนะครับ ก็หลายท่านเข้ามาก็ได้รับคำชมเชย ได้รับคำชื่นชมว่า เป็นบ่อตกปลาที่มีศักยภาพบ่อหนึ่ง ถึงจะมีขนาดเล็กไปบ้างนะครับพี่น้อง ขนาด 1 ไร่นะครับ เป็นการตกแบบย่อมๆ ตกแบบผ่อนคลายเนาะ บ่แม่นตกแบบจริงจังอิหยังนะครับ เป็นบ่อขนาด 1 ไร่นะครับ ประเภทปลาก็มีปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาบึก ปลายี่สกนะครับ ปลานวลจันทร์นะครับ ที่ปล่อยลง แต่หลักๆ ก็จะมีปลาสวายกับปลานิลนะครับ แล้วก็ตะเพียนเนี่ย ปลาในนำเนี่ย ปลาในเขาเอาไปแล้ว หลังจากเปิดมาได้ 2-3 เดือนนะครับ กับอุปสรรคของบ่อตกปลากะที่เห็นๆ ตามที่ท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าปัญหาเยอะว่าซั่นครับ อันแรกก็คือการจัดการคนนะครับ มันจัดการบ่มันขาถิ่มเนี่ย <laughs> การดูแลนะครับพี่น้อง คือเฮามีการกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดกติกาต่างๆ ขึ้นมานะครับ เพื่อให้นักตกปลาได้ปฏิบัติตามนะครับพี่น้อง ครับ ซึ่งเฮาก็นำมาติดไว้ที่บ่อนะครับ ว่ามีกติกาจะใดแน่นะครับ มีโปรโมชั่นจะใดแน่ อัตราค่าเข้าบ่อนะครับพี่น้องนะ ก็มีหนึ่ง สอง สาม เบ็ดหนึ่งคัน เบ็ดสองคัน เบ็ดสามคันแหละครับ โปรโมชั่นอื่นๆ เสริมนะครับ ปัญหามันก็คือนะครับ นักที่มาตกปลาเองนะครับ ใส่ลูกหลอย ลูกเผลอ ลูกซน ลูกมึนก็บอกบ่จักนะครับเนาะ เช่นมาเอาเบ็ดหนึ่งคัน 150 บาทนะครับ เฮาก็อนุมัติเบ็ดไปหนึ่งคัน แล้วก็เหยื่อหนึ่งห่อนะครับ แต่พอมาตกจริงๆ บางคนตกสามคันก็มี เนื่องจากว่าเอาเบ็ดเข้ามาเองนะครับ อันนี้ซึ่งยากแก่การควบคุมนะครับ เอาเบ็ดมาตกถึงสามคันเลยนะครับ ทั้งที่รับโปรโมชั่นของเฮาไปแค่คันเดียว ที่จริงถ้าเบ็ดสามคันนะครับ มันก็จะเป็น 350 บาทนะครับ อยู่ในนี้นะครับ แต่เสียแค่ 150 ฟาดไปถึงสามคันเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของบ่อนะครับพี่น้อง เมื่อเห็นไปก็มีการตักเตือนกัน ปลาที่ได้ขึ้นมาเฮาก็รีบคืนนะครับ เงินที่จ่ายไปเฮาก็บ่คืนให้ เนื่องจากเฮ็ดผิดกติกา แล้วก็เชิญออกนอกพื้นที่นะครับ ซึ่งก็มีหลายรายนะครับ เจอลักษณะนี้นะครับ นี่คือการควบคุมคน อันที่สองนะครับ บ่อตกปลาแห่งนี้นะครับพี่น้อง จุดประสงค์จริงก็คือเฮามาตกปลานะครับ อันอื่นบ่มีนะครับ บางท่านเข้ามาบัดถือโอกาสมานั่งกินเหล้ากินยากินเบียร์นะครับ ตกปลาบ่เท่าใดดอก บางคนบ่ตกซ้ำ มานั่งรับลมชมวิวกินเหล้ากินเบียร์ ซึ่งสถานที่ของเฮาก็บ่สนับสนุนในจุดนี้นะครับพี่น้อง บ่สนับสนุนในจุดนี้นะครับ ถ้าตกปลานะครับพี่น้อง ตกปลาไปนำ เอาเครื่องดื่มเครื่องหยังมานำ แต่จะเป็นพวกเครื่องดื่มที่บ่มีแอลกอฮอล์พี่น้องครับ เฮาก็อนุญาตอยู่ แต่ว่าคันเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ประเภทหนักๆ นะครับ เมาได้ที่หัวเสียบลงสระ หัวเสียบลงบ่อ เกิดอันตรายขึ้นมา ยากอีกเจ้าของบ่อนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เลยบ่อยากนั่นปัจจัย ซึ่งก็มีบ่อยครั้งที่นักตกปลาเมา <laughs> นะครับ คานเนี่ยนะหมู่นี่ แต่บ่ถึงขั้นตกบ่อ แต่ก็มอนะครับ ก็เพื่อเป็นการป้องกันบ่ให้เกิดเหตุเนาะ เฮาก็เลยบ่อนุญาตให้กินเหล้านะครับเนาะ ซึ่งบางคนก็ตกปลาเป็นของบังหน้าซื่อดอก เช่าเบ็ดมาสักคันหนึ่ง 150 บาท เหมาเครื่องดื่มอยู่ร้านออกมาเป็นพันสองพันมาใส่กันอยู่นี่นะครับ อันที่สามนะครับ ที่แรกเขาเปิดฮอด 4 ทุ่มนะครับพี่น้อง บ่มีผู้มาเบิ่งนำบาดนี่นะครับ เนื่องจากว่าพนักงานน้อยนะครับ เกิดการลักไก่เสียตัวนะครับ คือเขาบอกว่าถ้าเบ็ดหนึ่งคันนะครับพี่น้อง ราคา 150 บาทเนี่ย เขาจะให้ปลาฟรีไป 1 กิโล เช่น พี่น้องตกปลาได้ 3 โลนะครับ เขาก็คิดราคาหน้าบ่อแค่ 2 โล อีกโลหนึ่งก็ให้ไปเฉย ให้ไปซื่อๆ นะครับ แต่ก่อนเปิดฮอด 4 ทุ่มมีปัญหาก็คือช่วงกลางค่ำนะครับ กลางค่ำจาก 6 โมงแลงไปหาทุ่มหนึ่ง ปลาใหญ่มันกินเบ็ด ลากปลาใหญ่ขึ้นไปเสื่องไว้ สุดท้ายเอาปลาน้อยไปโซ่ ได้เท่านี้ละ สั่งบ่พอฮอดโล เฮาก็บ่เก็บเงินนำนะครับ เนื่องจากว่ามันบ่เป็นไปตามกติกาเนาะนะครับ แต่เขาเสื่องไว้เทิงรถแล้วนะครับ นำรถเข้ามาจอดหน้าซุ้มนะครับ จักขนอีหยังขึ้นแหน่ลางเทื่อ ของหายก็มีนะครับ ฉะนั้นก็เลยแก้ปัญหาบัดนี้ 6 โมงแลงคือปิดบ่อนะครับ 3 โมงเช้าเปิด 6 โมงแลงปิดนะครับ เพื่อป้องกันจุดนี้นะครับ ได้ยินว่าโจมสวายใหญ่ไปหลายตัวแล้วว่าซั่นเด้นะครับ ถึงแม้จะติดกล้องวงจรปิดนะครับ แต่มันก็ลางเทื่อมันก็บ่ชัดเจนหรอก มันบ่ทั่วถึงนะครับ นี่คือบ่อตกปลา ปัญหาของบ่อตกปลานะครับ แต่ขนาดว่าร่างกฎเกณฑ์ขึ้นมาใหม่ก็ยังมีปัญหาอยู่พี่น้องนะ ก็คือเฮาปิด 6 โมงแลง อันนี้ 5 โมงครึ่งมาตกปลาก็มีนะ มาซิดไปซิดมา เบิดเวลาละ ปลาบ่ได้ จมก็มีปลาน่ะ จะมีปลาแท้ซ้ำบ่ มีปลาซ้ำบ่ ตั๋วเอาเงินกูซื่อบ่ มีนะครับ สุดท้ายก็คือเฮ็ดกับคนนะครับ มีปัญหาทุกอย่างนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นกิจกรรมหยัง บ่ว่าจะเป็นอาชีพหยัง ถ้ายุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มากเนี่ย มีปัญหาแน่นอนนะครับ มีปัญหาแน่นอน เพราะว่านิสัยคนไทยเฮาส่วนใหญ่ก็จะบ่ค่อยเคารพกติกากันอยู่แล้วล่ะนะครับ จากฝ่าฝืนระเบียบเอาเปรียบสังคม ประเภทกฎมีไว้แหกนะครับ เจอประจำนะครับ ฉะนั้นผู้ที่จะเปิดบ่อตกปลาต้องมีความรอบคอบเด็ดขาดแหน่จักหน่อยนะครับ ต้องรอบคอบเด็ดขาดแหน่จักหน่อยนะครับ กฎก็คือกฎ เกณฑ์ก็คือเกณฑ์นะครับ ผิดมาก็ว่าไปผิดโลดนะครับ อ่ะ เอามาบอกพี่ๆ น้องๆ ฟัง ซึ่งหลายท่านก็บอกว่าปิดไปหลายบ่อแล้วท่าน แต่ที่เห็นๆ มานี่เนื่องจากว่ามีปัญหาหลายท่าน ควบคุมยากท่าน ปิดไปแล้วก็มีท่าน แต่ข้อดีก็มีบ่มีก็คือ ดีกว่าเฮาเอาปลาขึ้นขายโดยตรงอยู่ เพราะว่าเฮาได้จากการตกปลา เพราะว่าการตกปลาเฮาก็บ่ได้จำกัดด้วยว่าสิ ผู้ใดมาก็สิลากขึ้นลากขึ้นโลดนะครับ ผู้บางคนมาตกจนมืออ่อนแต่แซะก็บ่ได้คือกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ฝีมือ จังหวะ และก็โอกาสนำนะครับพี่น้องนะครับ หลายๆ อย่างประกอบกันนะครับ ผู้บางคนก็ถ้าเซียนจริงๆ ก็โอเคนะครับ ซึ่งเฮาก็เพื่อบ่ให้เสียกำลังใจนะครับ เฮาก็มีโปรโมชั่นให้อยู่ เช่น ถ้าบ่ได้จริงๆ ซะเลยเนี่ย เฮาก็มีปลาฟรีให้ เมือกินซื่อๆ นี่ 1 โลนะครับ เป็นการน้ำใจเนาะที่มาอุดหนุนเฮานะครับ โปรเบ็ดสามคัน 350 นี่ซีดเอาว่าซั่นจนเหงื่อย้อยหายัง จนเบิดเวลาซื้อบ่ได้ปลาจักตัวเนี่ย เฮาก็ให้ปลาเมือ 1 กิโลนะครับพี่น้อง เป็นการแถมนะครับ หรือถ้าท่านใดได้ปลาใหญ่นะครับ 5 กิโลขึ้นไปนะครับ ตัวเดียวเด้อนะครับ เฮาก็มีรางวัลสมนาคุณ ให้รางวัล 500 บาทนะครับ อาจจะเบ็ดคันเดียว 150 บาท ฟาดบึ้มลงไปลากปลาใหญ่ขึ้นมาเลยก็รับเงิน 500 เมือนะครับ หรือบ่ทันเบิดเวลาฟาดลงไปอีก มื้อนั้นได้บังเอิญได้หาใหญ่สักจัก 10 ตัวนี่ก็ห่วย บ่ว่าแล้วนะครับ 5,000 ลงทุนไป 150 อันนี้ก็ได้เป็นการลุ้น เพราะว่าเฮาฮู้นิสัยคนไทย เฮามักเสี่ยงดวงนี่แหละว่านะครับ ซึ่งก็มีหลายคนนะครับ ลงทุนไป 150 บาท รับเงินพันเมือแล้วก็มีนะครับ อ่ะ นะครับ เอาปัญหาของบ่อตกปลามาเว้าไปพี่ปน้องฟังเนาะ ว่าเปิดแล้วเป็นจังใดจังใด เดี๋ยวเฮาก็สิคอยแก้ไขคอยปรับปรุงไปนะครับพี่น้องนะครับ ให้บริการกันคือเก่านะครับ ผู้บางคนมาว่าถามหาจักหม้อแหกแตกโป มีหม้อให้ต้มบ่ มีเตาบ่ มีหัวฉิงไคใบมะกรูดบ่ จะซิดขึ้นมาอยู่นี่ต้มกินอยู่นี่ว่าซั่น แต่ก่อนก็มีนะครับพี่น้อง แต่หลังๆมาเนี่ยเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดนำนะครับ ดูแลบ่ทั่วถึง ก็เลยปิดโครงการตัวนี้ไป ปิดโปรโมชั่นตัวนี้ไปนะครับพี่น้อง เอิ้นว่าโปรเหมานะครับ กินอยู่นี่นะครับ แต่โปรเหมาเนี่ยจะบ่ให้เอาปลาออกเมือเด้ ให้กินอยู่นี่ให้เบิด ได้เท่าใดก็ให้กินให้เบิด คันกินบ่เบิดอีหลีก็ต้องซื้อ <laughs> นะครับ อ่ะ นะครับ เอาปัญหาเรื่องบ่อตกปลามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่ะ ท่านใดมีปัญหาที่ยังแปลกไปกว่านี้ หรือปัญหาหนักไปกว่านี้ก็ชี้แจงแนะนำเนาะ น้องใหม่ น้องใหม่เปิดบ่อตกปลายังบ่ทันฮู้หยังหลายนะครับพี่น้อง ท่านใดที่นะครับมีประสบการณ์ อยากจะแนะนำ อยากจะส่งเสริม อยากจะสนับสนุน อยากจะเพิ่มเติม ก็ยินดีรับฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ